ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ วิถี
ครับ วันนี้
บ้านเฮาครับ โดยพ่อครัวในตำนานของเราครับ นุโต้ง พ่อโต้งครับนี่ น้ำตกปลาไหลครับ ปลาไหลต้มน้ำตกครับ นี่ ติดตามชมครับ วันนี้ที่ครัว
เดี๋ยวจะชำแหละไปก่อนไปเรื่อยวะ
ที่ครัวท่านปลัดครับ ทิศตะวันออกหนอง นี่ครับ ของแท้ครับ ของแท้ นัวครับ นัวเลิก นัวเลิก ต้มปลาไหลน้ำตกครับ สุดยอดครับ พ่อโต้งของเราครับ ในตำนานครับ คนหนึ่งบ่อยู่แล้วครับ แต่คนหนึ่งยังสืบทอดตำนานอยู่ <laughs> ครับ ตำนานพ่อเหมียวครับ นี่ครับ สูตรน้ำตกครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นครับ นี่ ลองเบิ่งครับ นี่ ปาดหางก่อนอันดับแรกครับ นี่ครับ เบิ่งครับ เบิ่ง เป็นวิทยาทานครับ เพราะว่าในตำนานข้างในครับ เหลือแค่คนเดียวครับ สืบทอดในตำนานนี่ น้ำตกครับ น้ำตก ต้มเปรตปลาไหลน้ำตกครับ นี่ สุดยอดครับ สุดยอดเลย หาชมได้ยากครับ ครับ อย่างเยอะเลยครับ
ใหญ่สองตัวไหม